สวัสดีค่ะ พี่หลับปุ๋ยจากเพจพันทริปจากช่อง YouTube พันทริปนะคะ วันนี้พี่หลับปุ๋ยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย อยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้เราออกเดินทางจากปราณบุรีค่ะ ก็จะมาตามเส้นทาง เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางบายพาสด้านนอกอะค่ะ ที่ขับไปเรื่อยๆ เราจะเห็นมหาวิทยาลัยศิลปากรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วทางด้านขวามือก็จะมีทางเชื่อมอะค่ะ ระหว่างที่เส้นทางบายพาสชุดนี้ค่ะ จะไปเชื่อมกับเส้นทางหลักข้างในตัวเมือง ที่จะวิ่งไปมาระหว่างหัวหินกับชะอำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพอขับไปถึงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่างแว่น นกยูง นกเงือก ที่เป็นของกลางจากการจับกุมและยึดอายัด
เอ๊ะ อ๋อ ที่เราจะไปดูนะคะ เขาก็จะเป็นสัตว์หลากหลายประเภทมาก สิ่งที่ในสวนสัตว์ปกติไม่มีนะคะ ก็คือสัตว์อนุรักษ์นะคะ
เนี่ย
ค่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะที่
เราต้องเดินเดินจากตรงเนี้ย ต้องเดินแนวนี้ฮะ
สถานีเพาะเลี้ยง
เนี่ยครับต้องเดินแนวนี้ไป
สัตว์ป่าห้วยทรายใต้เพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นแรกเลยดูแผนที่นะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นแผนที่บริเวณรอบๆนะคะ ว่าเราจะเดินไปตรงไหนและเราก็จะเจออะไรบ้าง แต่ก่อนเข้าไปนะคะ เราก็จะซื้อเนี่ยค่ะ เรามีซื้อถั่วซื้อแตงกวาซื้อกล้วยค่ะ แล้วก็มาให้สัตว์ข้างใน ที่นี่เขาจะดีมากเลยนะคะ เขาจะไม่เก็บค่าเข้าค่ะ แต่เขาจะให้เราอุดหนุน โดยการที่ซื้ออาหารสัตว์และอาหารสัตว์เขาก็จะสดมากเลยนะคะ เราไปกันเลยค่ะค่ะถึงแล้วสถานสวนสัตว์ห้วยทรายค่ะ เขาจะเขียนไว้อย่างนี้เลยนะคะ เข้าไปเลยค่ะในบรรยากาศนะคะพอหลังจากที่เข้ามาครั้งแรกเลย เราก็จะเจอกวางค่ะ กวางเหมือนกับตอนที่เราไปที่นอร์เวย์เออที่นอร์เวย์เลยค่ะ เขาสวยมากเลยกวางพวกนี้มันกวางที่เขาแบบยึดได้มาจากคนที่ที่เขาเอาสัตว์ป่าไปเลี้ยง เนี่ยค่ะ วิธีการให้อาหารสัตว์เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะ ว่าเราให้ยังไงบ้าง เราจะให้ถั่วนะคะถ่ายรูปมานะคะ แล้วเราก็จะซื้อเพิ่มเติมค่ะ เพราะรู้สึกว่า work มากเลย อุ้ยแย่งกันด้วยค่ะ น่าสงสารจัง <laughs> อ่ะตัวน้อยมานี่อ่ะสงสัยจะหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย นี่ดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการแย่งกันนะคะ เราแบ่งเป็นสองอันค่ะ อุ้ย ตัวเล็กโดน <laughs> มา ฮะ นั่นน่ะเด็กจะกัดกันด้วย เอาให้ตัวนี้บ้าง ปอนปอนดูในไกลๆน่ะมันมีกวางดาวอยู่เล็กๆอ่ะ อันนี้จะเป็นไก่ป่าตุ้มหูแดงนะคะ ไก่ป่าตุ้มหูแดงเนี่ยดูเผินๆจะเหมือนกับไก่บ้านที่เรากินแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนเลยนะคะ เขาจะมี หงอนสีแดง อกแล้วก็ท้องสีดำหลังสีแดงคือคุณสมบัติเขาจะเยอะมากเลยนะคะ คอและสร้อยสีเหลืองแกมส้ม ตัวเมียก็จะมีหงอนไม่ใหญ่มากหางยาวปานกลางเป็นแพนหางค่ะ ดูสิคะ ไอตัวผู้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นที่คล้ายๆไก่ที่เราเอกอีเอกตอนเช้าอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาเห็นแล้วคือลักษณะขนเขาจะเงาวับสวยมากค่ะ โดยเฉพาะตรงส่วนสีส้มที่คุมตรงก่อนหางนะคะ และหางเขาก็จะ งอนยาวสวยมากค่ะ นี่นะคะก็จะเหมือนตัวสักครู่นี้ค่ะที่แต่ว่าจะต่างกันที่ตุ้มหูท่านผู้ชมดูสิคะว่า ตุ้มหูเขาตรงข้างๆหงอนนะคะ มันจะเป็นสีขาวค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าไก่ป่าตุ้มหูขาวค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะคะ คือนกเงือกค่ะนกเงือกคอฟ้า นกเงือกเป็นสัตว์ป่า ไม่กินค่ะ
ไม่กิน กินสับปะรดไหม
ไม่ถูกจริตไม่ยอมกิน
เอากิน กินสับปะรดไหม
แต่เขาน่ารักมากเลยค่ะ เขาจะเป็นสัตว์สงวนค่ะ
เสือ
ตัวสัตว์สงวนอันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสัตว์พันธุ์หายากสวยมากค่ะ เราเพิ่งเห็นตัวจริงตอนนี้แหละค่ะ โหดูขอบตาก็สวย อ่า คุณปองปอนมาถ่ายใกล้ๆสิคะสวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ผู้ชมเห็นไม่กินแน่เลย
ลอง กล้วย
ปอกไหม
อืม
ลอง เราจะลองปอกกล้วยให้เขากินนะคะ ว่าเขาจะกินไหม กินไหมจ๊ะหนู กินไหม ตัวนี้คือไก่ฟ้าพญาลอค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สีตรงหน้าเขาอะค่ะ จะเป็นสีแดงเข้มมากสวยมากเลยค่ะ เรามาดูกรงต่อไปกันนะคะ กรงนี้จะเป็นกรงนกที่ใหญ่มากเลยค่ะ มีตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเห็นพี่หลับปุ๋ยมา แต่ตัวนี้เป็นตัวจิ๋วแต่สีสวยมากๆเลยค่ะ ไม่เคยเห็นนกที่ไหนแบบสีสวยขนาดนี้เลย ไม่น่าละค่ะเนี่ยคือเป็นสวนสัตว์อนุรักษ์ โอ้ น่ารักมากค่ะ หัวเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ที่สวยมากๆเลยคือลำตัวเขาอะค่ะ จะเป็นสีฟ้า เอ เขาจะกินถั่วไหมเนาะ เดี๋ยวเราจะลองให้ถั่วดูนะคะ กินถั่วไหมจ๊ะหนู กินได้ไหม โอ้ยกินค่ะ เขารับถั่วเราไป เนี่ยค่ะ สงสัยเขาบินมาคือขออาหารค่ะ ตัวขนมันจะสวยมากเลย จะเป็นสีน้ำเงินเข้มฟ้าแล้วก็ดำสลับกันไปไม่กิน เอาไปเสียของค่ะเนี่ย เราต้องรู้ว่านกไม่กินถั่ว
มันเดินตามมาด้วย
นี่ค่ะที่เรา <laughs> มันเดินตามเรามา ตัวนี้ค่ะ คือตัวโอ้ยเราโดนน้ำ จะพาคุณผู้ชมมาดูตัวนี้ค่ะเนี่ยเจ้านกกระทุงเนี่ยค่ะ
นกกระทุง
ซึ่งเราเห็นแต่ในรูปนะคะ นกกระทุงก็จะเป็นนกที่แบบว่าเหมือนนกแก่ค่ะ จริงๆก็ตัวสูงใหญ่มากเลยนะคะ แต่เขาอยู่ไกลเขาไม่ยอมเดินเข้าหาเราค่ะ เลยทำให้เราดูรู้มีความรู้สึกเหมือนนกตัวเล็กค่ะ ตัวนี้ไม่รับแขกเลยค่ะ จะไม่เหมือนตัวนกเงือกเมื่อกี้ค่ะ นกเงือกเนี่ยคือพอเราเข้าไปใกล้กรงปุ๊บบินเข้ามารับแขกปั๊บเลยค่ะ
ลิงค่าง
อ๋อ ลิงค่างค่ะ ที่เราได้ยินว่าลิงค่างบ่างชะนีมันต่างกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวกรงนี้จะเป็นกรงใหญ่มากเลยค่ะ แต่ละกรงก็จะมีกรงของตัวเองด้วยนะคะ เป็นกรงของตรงนี้ก็คือลิงกับค่าง แต่เห็นชะนีด้วยนะคะ เนี่ย ถ้าชะนีแล้วหน้าเขาจะเป็นดำๆค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือลิง เอ๊ะ
ชะนี
ชะนีหน้าดำ หน้าดำคือชะนีค่ะ ตัวนี้คือชะนีสีดำ เขาก็จะมียางล้อรถเล็กๆค่ะ ให้เป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะ เนี่ยโดดไปโดดมา เก่งมาก มือเหนียวมาก ลักษณะนิ้วมือของเขานะคะ ก็จะเป็นยาวๆ นิ้วเขาก็จะมีอยู่สี่นิ้ว อันนี้โหนค่ะ แสดงการออกกำลังกาย อันนี้โชว์ค่ะ โชว์ความแข็งแรง โชว์ความแข็งแรง นี่ค่ะ
กรงซ้ายสุดเป็นค่าง
กรงซ้ายสุดคือค่างค่ะ โอ้ ตรงค่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ หน้าตาเขาน่ารักมากเลย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังชมสวนสัตว์อยู่ที่เพชรบุรีอะค่ะ เป็นของห้วยทราย เขาจะเป็นสถานอนุรักษ์สัตว์ที่เขาจะยึดมานะคะ จากการที่คนเอาสัตว์ที่สัตว์สงวนมาเลี้ยงอะค่ะ ดังนั้นสัตว์แต่ละตัวเขาจะเป็นสัตว์หายากนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงกรงนกที่จะเป็นนกเงือก เมื่อกี้ที่ด้านหน้าที่เราไปชมเนี่ยเป็นนกเงือกที่เขาเลี้ยงไว้ตัวเดียว แต่ตรงนี้มันจะมีกรงนกใหญ่อีกตัวหนึ่งค่ะ พี่ละปุ๋ยเห็นก็เลยพามาดูค่ะ
ถั่วเยอะ
เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกเงือกที่แปลกมากค่ะ ตาตรงตรงบริเวณตานะคะ
นกเงือกตรงกองข้างหน้าไม่กินถั่ว
เขาจะเป็นขอบสีฟ้า
ใช่
ซึ่งตัวอื่นที่พี่ปุ๋ยเห็นเนี่ยคือตรงขอบตานะเขาจะเป็นสีแดง แล้วก็ตรงคอเขาจะสวยเป็นป่องๆ แต่ตัวนี้สงสัยว่าอายุเขายังไม่ได้นะคะ เนี่ยตรงคอก็เลยยังไม่ป่องออกมา
กล้วยมีแตงกวากินหมดเลยนะ
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นจริงๆเลย แต่เขาอยู่ไกลมาก ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ สองตัว เป็นพันธุ์นกเงือกอะไรไม่ทราบค่ะเนี่ย เป็นจะงอยปากเหลืองนะคะ เป็นจะงอยปากเหลือง แล้วก็หัวเขาจะมีสีเหลือง เนี่ยค่ะ
นกกกหรือนกกาหัง
ตัวนี้ก็จะเป็นนกเงือกสีฟ้า ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ไปแล้ว คือตัวนี้ไม่รับแขกค่ะ แต่เขากินถั่วกินแตงค่ะ คาบถั่วไปแล้วไปแล้ว บริเวณนี้ก็จะเป็นกรงลิงอีกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลิงประเภทไหนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ เป็นลิงผอมแห้งแรงน้อยค่ะ แต่ละตัวผอมมากเลยน่าสงสารนะคะเนี่ย เหมือนมันจะเจ็บขาด้วย
ลิงบาดเจ็บพิการ
อุ้ยอันนี้ตัวนี้ตัวนี้แปลก ตัวนี้แปลก อ๋อ มิน่าค่ะ อันนี้เป็นกรงอนุบาลลิงชะนีบาดเจ็บพิการ มิน่าแต่ละตัวคือกระเพกกระเพกค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ แปลก คือหน้าเขาจะเป็นสีแดงนะคะ สวัสดีครับ ไปละ คัน กินเหรอ น่าจะกินกล้วย